อ๋อติดตัวค่าเก้านี่ตั้งคือดีดอเจ้าเนาะบริกีคนหนึ่งเลยบริยนะ่างเลยบริเชียงเลยตัวค่ากอนหน้าเนี่ยเป็นลูกชิ้นแน่นอนเจ้าเนาะลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นหนึ่งโมเมนต์ลูกชิ้นปิ้งเนาะโมเมนต์ลูกชิ้นย่างเมนต์โมเมนต์ลูกชิ้นปิ้ง กาบสวัสดีและสวัสดีเนาะพ,พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขสุขคนเนอะพี่น้องตอนคําตอนดึกดึกเดินเดินคือเกา่ามืมอนี่พี่นอ้องเนาะในช่วงเวลาสามทุ่มหรือว่าเก้าโมงพี่นอนะ้อยเนาะอ่ะพี่นอ้อยตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านเชื้อซานของทางบอด,ดีเฮานี่แหละพี่นอ้องเนาะสำหรับทางโมเียงกอ่ามาอัปเดตเบื้องน้ำกันอีกเทีนหนึงพี่นอ้อยเนาะสําหรับทางแฟนบอดีพี่นอ้อย กัยังเจ็บท้องกับเป็นระยะอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ากับบุถึงกับเจ็บแบบว่าอ่ายังบมปวดเฮงอ่าให้คลอดหายไปหน้องเอ้ยแต่ว่าทางแฟนบอเชียงกับมาเบิ่งดูแลอย่างใกล้ชิดพี่น้องเนาะกับบ่งน้ากันหายไปหน้องยเพื่อเจ็บมาแล้วก็จะได้อ่าโทรหาทางผู้ใหญ่หรือว่าพึ่งพาน้ากันอ่าทางโมดีกับช่วงอ่าตอนเศร้าหรือว่าช่วงเวลานี่ก็จะออกไปเหตุเวียคือเก่านะพี่น้องเอ้ยเนาะทางแฟนบอเชียงก็จะมา อ่าอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเป็นประจําช่วงนี้เนาะโดยป่ะพี่น้องเอ้ยช่วงค่ําดึกดอ่ามื้อนี้ก็เชิงชื่อกับข้าวกับน้ําเนาะมากินอยู่ทางอ่าบ้านนุานของทางบอดีเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าทางบอดีนี่อ่าบ่เสียงลงมาก่อนแล้วกินนี่พี่น้องจกเพิ่นจุไฟเฮ็ดังเนาะบําบําอยู่พี่น้องเอ้ยมีเมนูเด็ดหยังเเนาะยเพิ่มเติมจังได๋ก็เดียวถามทางบอดีเฮาอีกรอบนึงเนาะสําหรับทางอ่าแฟน หน่อยแฟนเพิ่นว่าจะาเป็น่ยู่ได้ไปต่อ,อ,อพกกออี่น้องเนาะโอ้าพาฝนตกหางกระยุดเด้อพี่น้องเลยนี่แหละเนาะ่าฝนตกหางกระยุกอู้ทำบุรีกับมีเมนูเด็ดอย่างเด้มันนี่บวม,มอยู่นะออคืออยู่ดอกแบบนี้เป็นพอทุกงอน พี่น้องเยโคงเน้ี่นาเฮ้ยสายดีาัสาดีกันนสาดีไหมล่ออกีนีะเื่อ่ะฮะแก่ออกแกออกแกูเือนกี่นีน่ะออกออกูีแกออกสามนาะแกออกอีกเลยโอ้่สบายดีพี่น้องกนเวแกออก่เฮ้ยอ้าบานี่เนาะเฮ้ยเป็นยไา แขวเหียนเท่าไรยังเฮียนโัดแนี่เนาะอามันีนี่เขานีวเาออกเ้นแี้งานออกไม่ต่อยกันบ่บอนี่โชชับกันแห่ญาติโชศับก้นฮะญาติกะไผ่ญาติกะไผ่น้าพ่อแม่ก็ร่าโโชศั์พ่อพ่อจบดีตัวญาติโชศับกะไผ่าติโชัแม่ เนี่ยโทรศับทมีกับเบื่อบ่อ้ตีกันบันนี่โอ้ท้องคือเวงให้กินข้าวเลยนี่ท่าแล้วเนี่เจ้าอมยังใช้ในป่านไม่ยากนั่นนะในมังงะเนาะพี่น้องไอ้พู้ท้อง ไปเราว่างร่มเล้วอย่าออกมาแล้วมันเปียกเด้อตั้งเห็ดแท้บ่อเชียงโดยอืมโดยโดยอ๋อมียังไรยังมาบอดีนะจามเอ็นบ่อเชียงอู้หูปวดโลกนี่จามกันเห็นมาขายบ่อนี่เต็มถุงอันนี้เนาะโอ้โห ซื้อมาย่างกินครับส้มตำเพคะนู้นสีนตำหุ่งบ่โดยจะให้แม่บ้านเพิ่นตำส้ตมตำก่อนไผ่ตำแซ่บน่อยอืมเอาดูเลยบาทน,นี้เนาะไ่เฮซีเจ้าตำแซ่บบ่โอ้ช่วงนี้เพิ่นงดอันนี้ชับตำหุ่งกินบ่ได้ได้โอ้กินบ่ได้ก็กินจ้ามเอ็นนี่แล้วอ๋อปิดโพอค่าเก้านี่ตั้งคือดีโดเจ้านี่เนาะไปกี่คนหนึ่งได้ ตัวบริย่างไรบริเชียงเนี่ยตัวข่าก่อนหน้าเนะี่ยเป็นลูกชิ้นแน่นอจนจ้าะลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นหนึ่งโมเมนต์ลูกชิ้นปิ้งเนาะโมเมนต์ลูกชิ้นย่างเมนโมเมนต์ลูกชิ้นปิ้งคนหนึ่งเนาะย่างก็ได้อยู่บริย่างบริย่างน้องเลยเดี๋ว้ก่อนโอ้รุ่นไผ่กายท่างนี้ไล่ไหล่บริเชียงส่ย,ย่างเลยเนาะโดยโอ้หอมแท้นี่ยโอเคไรน่นี่ยนะไม่นี่เไร่นี่ยบริย์ ไม่ละสองพันกีบเด้อพี่น้องเด้อไม่ละสองพันกีบมาแม่ไหมข้าสร้อยแน่นี่ลูกค้าใช่หรอเออลูกค้าว่าไปเลยเจ้ากระไรเอาขายพี่แล้วเอาพี่แล้วโอ้เฮงแค่นี้เหรอไว้ดินี่กระตุกเจ้านะบุรีนแงบออกรถเนาะฮงพดบมเชียงเลกระตุกพดเขาแรกหันนอนกระตุกน้ำเจ้า phải lục ngon tiếp theo phải cũng phải ở trên đệm cá pyi đấy nó quẹo là hết rồi, phải là yeah. yeah. cái hmm. này rồi, rồi, vậy, cái thấy được tàu chèo nhảy chứ, tàu nhảy tàu từ cái ngã đòn phụ có mi tàu nhảy tàu nhảy chứ, nó chui hừng cái rồi, thời gian họ ở rồi, rồi, thời gian công việc พี่น้องเอ้ยถ้าว่ามันหอมทะลุกล้องได้นี่คักงอะไรยังไงพี่น้องหอมน้ำนะหอ,อมแห้งเด้อเนาะเป <c oughs> ็นห้องจามเอ็นเนาะอยู่บ้านจามอเอ็นบ้านเฮานะอยู่บ้านเฮานี่เพิ่อนในยุ้งแบบนี้เลยแมนเนาะโมดีอยู่ฟัร์มใคอาจีพเป็นว่าแบบเนื้อย่างเนื้อยังว่าไปเนาะเนื้อย่างฟาร์งไครนี่บคนบุกค่อยเฮ็ดแบบนี้อยู่บ้านเนาะน,นี่ถือว่าเบอร์หนึ่งด้วยนะลายนะตามที่สังเกตมานี่แม่ทุกซอยทุกเมนอ่หมู่บ้านเลยแบบนี อยู <speaking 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 ่ฝั่งไทยชวนลายนี่หมูปิ้งหมูปิ้งเนาะซอยๆอีหยังน้อหมูปิ้งหมูปิ้งอีหยังก่นมหมูปิ้งนมสดปิ้งนมสด้อยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวอันนี้เพิ่นสิเอาแบบอนะเป็นเป็นหยังบ่ดีเป็นเอ็นบ่เป็นเอ็นเป็นเอ็นเป็นเอ็นเป็นยุ่มๆมันบ่อีหยังเพิ่นเอิ้นแล้วก็เป็นพวกอนะนมพวกหยังนี่เนาะมาๆๆนี่ก็ย่างมามักแล้วก็ย่างเป็นม็ย่าง ไม่แบบนี้แหละพี่น้อยไม่น้ำต้มดินกินดิบปาเชียงเดินล่างก็ไม่สองพันกี่ยอมเย้าพอดีแบบว่าคัมสองคัมเมนเมนเดบ๋ว่าคนเงินโบราณก็ชื่อได้เห็นนหมง่ายกันเลยออแห้งอีดนนี่อ้เนาะยังแหงยังรออยู่บ่เชียงโอ้ใหม่ไปแล้วนี่เนาะใหม่ลายมันก็คิวเลยพอดีแห้งพอดทานแห้ง อย่างนี้เนี่ยพนัวเนาะคือในกระปดีใหม่บ้าเลยได้เดี๋ยวจังเลยก่อนโอ้เฮงอะไรนี่ชะลอก่อนชะเนาะเดี๋ยวจะโอ้ฮะเนาะเกิดตอนนี้ยังจะให้พนรอบหุ่งมาหิ้งก่อนรอก่อนเบิ่งลูกทางในผมเป็นยังบรุ๊กุ้งคั่วอยู่ฮะอยู่ในผมบอกโดยโดยไปใส่สีเจ้าได้ฮะ xem thẩu để tập hai phân con rồi xước lên xước nhoi là cả rồi giảm nó rồi ba đỡ băng rốm đỡ đà đỡ, cháu đang cười, u, đang cười ba, ừm, con ní đang à, nhảy ní nét chăng nhoi phân hú ไปเช็ครถอีกแล้วค่อยบูดีเองโจมาเบิ้งช่วยเขานเไงมาเดี๋ยวมาเบิ้งนกำกันพี่น้อ,อยอันมันเป็นแหมว่าในในพื้นนั่นเปียกหมดเลยเพราะว่าน้ำแอ๊อบเขราะว่าน็นอ,อ,นอนนเปียกหมดเลยแล้วบูดีแบบคือน้ำท่วม,น,มน,นี่น้ำไหลเขานี่ โดยนะเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเลยเพื่อถามความรูเนี่ยักน่อยเนาะบุเชียงหรือบุเคยนี่ไม่ได้ว่าครับแต่ก็ดูงานอย่างเดียวใช่รกมันมืดเด้ออ่ะเปิดไฟก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ยโอเคเนาะ นี่แหละอยู่ในพื้น,นี่เดี๋ยวขจับมนะันก็ได้เสบดีใเบอง้มกันเปน้องเนาะเป็นยูยด,ยด,ยดยตตนตกใจคนนึกว่าน้ำพนุนรงเนี่ยโอ้คอยก็เป็นคือกนะันตอน่ะเพราะว่ามันมีอ้ากเป็นนี่เขาว่าจิทามนะคอยก็ขอขอเป็นยุ่เนี่ยเปียกจนว่าน้ำเอ็มช้งางมยดบอดประชงบ่บยดได ออบเมีนกัยันแม่หน้าแต่เจ้าบรนน่ามนยังข่อมใช่บ่โบผมมองข่อยกับตัวน่นแบบนี้แหละเริ่มแห้งเนี้มันหยดยเปียบบ่ด้วยนี่ฟังนี้แหละแต่ฟังนั่นอะโอเคอยู่โดยมน้ารืเจจมันใจบ่บรีนยังหยดบมีมยังบรนแม่แลย้ม่บบนี้เขาต้องไปให้เพิ่นเป่าได้แบบนี้เนาะ

เป็นขมรูน้ำกันนี่แหละเบื้งก็จะไปเบื้องน้ำกันเนาะโอ้ผลไม้อีกเลยโอ้โหดีดอเนาะเออมาเนี่ยตามงู ใช้แคลนี่อ่ะพ่อสบายไปไนได้ด so <news> ุกนิดวะโอ้ผลมาแล้วเนี่ยฮ <rawd Moder> ู้วฮะเนาะเดี๋ยวเพิ่นเห็ดดำก็เผาก้อนพี่น้องเลยโอ้โหโอ้โหดีผนี็เนาะเกลี้ยงหมดเลย đó nhìn nó đấy vô đi nè kịp loại nó tay quá nghe nghỉ được rồi nghe คนแหง้งคนหง้งตูดแล้ววนะ่าบ่ดีนี่นะฮะบ่มักตูดบ่ตูดไต้บ่เนี่ยนะโดยคนกันหายากจังหน่อยครับใหม่นะเนาอ ผมเชียงกต่ชื้อก็เผาอมาอยู่จะชื้อยังมาน่ะแบบคือเมื่อนั้น่ะละเหมือนมาสมทบกันได้สมทบแล้วมันนี่เป็นเนื้อรูกจิ้มคือเก้าชุดหนึ่งอ๋อเนาะพี่น้องเลยผลนี่มาช่วงเป็นบดบดผลกันบดไปเป็นบดเป็นบาทเป็นบดเป็นบาทเนาะ cái gì đó tàu nhai vô cho cả tàu nhai đến mày mày hiên mày hiên bột phải nói không khoi đấy này nó khoi dạng nó ờ mày đấy này ừ. à... tàu tràn ừ. mới khoi có bao nhiêu thấy nó mà bạn buồn đương buồn <laughs> <th> <laughs> này quá thò thò về nay hôm nay bao đi thò về luôn về luôn đây được nó đây đây <laughs> <th> <laughs> กันบุกในเฮือนคนก่อนค่ะแล้วยูยูใช้ชมือนอะนะบ้านพอพอจานเน่พอจานเน่ใบหน,นึ่งเ <c oughs> ออเอาเนี้ย็ได้หรอไปเนาะเอาเนี่แหละล้มเน้อ

น้อไงพุดแ้มีชาวบานเนาะวัดีเปียกปลเะยพัวเปียกปนร่นขามาจนน้ำสูบปนเลยเนี่ยน้ออ้ะฮะพี่น้องเปียกนเลยพดพพี่น้อไผ่ามานี่มันเงียบบอเสียงเลงียบถ้าปิดประตูนี่ให้เงียบบหมือนเลยมาๆๆใช้โบกินบอน่ะ không biết phải kìm bao thảm này thì nhỉm này nó cái bà cãi mất không rồi đưa. <cười> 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 đưa đưa rồi khẩu mm, đấy phải con đấy nó con đấy khẩu rồi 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 đấy จบจบเดียดย๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวีาจาไมอาจารย์ไมา่ใชา่รูกล่ะเดี๋ยวพอนะของในบ้านบนดด่ดิ้นได้ไงนี่เข้อนืสมทบมบดบ่อยืเแบบไหนจารย์ำไมอีกล่ะ<ฮ>ไป<ฮ>ไปแห้งพ่กไม่ครับ เออไปไปเทียงเลยเี่งะอ่อาะพประูไปเทียงมันจีเบาเลยเนาะดเออเบาแน่เออ,เอ,อซื้อไปเนี้โอ้ขาดได้ลุงเพิ่มเนาะ cua nhang ư nó ngâm phù ạ, gìn nè, ờ, bồi đĩa ư, con cốc nè, cắm bù đốp, ma bay bò đấy, thang với phu nhân, long khoang nè thôi cả, ờ, cho, già đấy, lủng năn nà, lủng có phải, ư, hết nó năn đấy, chắc thế, này đấy sạch, coi kia người già đấy, long này đưa đấy rồi rồi, đâu mày nhang này, thằng nhang bọ này.

จะได้ลาพี่น้องหน่อยสิมันเข่าเลยเนาะตอนนี้เป็นได้ไงเนาะอาการอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนั้งกันเจ็บยุบเจ็บแบบวันนี้ไงมันมุนลงมันนะเออเบื่อค่อยไตนะเบื่อต้องค่อยเสียนรงเจ็บร้องหมดถึงครับมันเจ็บแห้งบ่ขออนุญาตบาดครับเหมือนเขาเจ็บท้องหรือเขาที่ใช่นะมันก็ค่อยคุ้มๆถ้ามันก้าวเบาๆไวแต่เขาขึ้นชีหู้นะ นี้ก็ลังเลิกอันไปอันเมื่อวานนี่สรุปแรกกเพศกันยังบบเห็นอีกเนาะยังบเห็นขอไฟไหมโอ้หน้ามนม่มันใครใช่อืมหามาเถะจิมะบเห็นเพศเนาะเห็นอยู่ไดนีนี่ขาเป็นนีบไว้เซื่องนะเนาะอีแล้วป็นยังได้พนันกัน เขาอะเพาะนั่นเนี่บุรีเบิดเลยเอาเนี่ยเพราะนั้นบอกกับ่อยเจ้าังไรกันว่าผู้ชายเปนบอกผู้ชายคือเขา่อยนะคอยเพาะนั้นกัาเจ้าบ่ได้เหรอคอยกับว่าผู้ชายเหรอตรงขาใครรอดเสนอกันพานั่นกันโอ้โหดูแลแบบนี้เนาะโดยแต่ว่ามันตามลงลายอลยนะพ่อเชีย หลายตะกี้มันอย่างนู้นนู้นที่เอมันเ็มัดมือตึงบัดมือว่ะท่านหมองบนว่นาถ้าตึงลายมันจะออกลแล้วเริปั้นลายนะวันนี้คือมันอ่าปับ๊บปั๊บเปลี่ยนนี่คือเพิ่มมาตึงตึงตึงลายตึงลายเนาะมันก็บม่ได้โดนดเะแตอีกแบบคนสิ้นเดือนตามตามคลุมคนว่าเนานะ มาสโอเคสั่น้อยมีเดว่ากันอัปเดตกันวันแวันแกมาที่อาจจะสองสามมือนี่ท่างหดจักสามมือวันแบ่บอลอาจจะเป็นบเล่งนีท่้งหะจักเอามันบมมีอย่งแนนอนได้มันบุกมาบัดเดียวเลยคอยนอนเต็มที่นี่เลยยพี่น้องเ้ยาสิเนาะพี่น้องก่อนสัตว์บุเียงกันเรยเผเากันเาคากันพี่น้อยมีตำหุง ข่าวแท้แต่เหุืงกันเนาะนี่เดี๋ยวลอยอยู่นี่ฮะแซ่บๆเนาะเดี๋ยวไปเชงเข่ามาพี่น้องเลยนะนาะสบายดีพี่น้องเด้อสุขสุขคนเนาะอ่าสรุปนี่าทางในบ้านเนาะกำลังห่วงแน่กินอยู่พี่น้องเลยไปโอเคพี่น้องเลยอัปเดตเบื่องน้ำกันเนาะช่วงคำคำดึดดึนดึนมานีิพี่น้องเลยอ่าอยู่บ้านทางบอดี เนาะบูแชีงแวะเขามาก็ซื้อกับเผากับน้ำมาแวะกินน้ำกันนี่แหละพี่น้อยสำหรับทางแฟนบอดี้นี่กับมันนี่ก็มีอาการท้ายถึงแน่นิดน้อยพี่น้อยเนาะแต่คือเก่าคือเดิมพี่น้อยฝากพี่น้อพี่น้องเป็นกำลังใจทรงแห้งกำลังใจแห่งเด้อพี่น้องเนาะดูน้ำกันพี่น้อยว่าจะเป็นเพศยิ่งหรือเพศชายตัวนี้แหละพี่น้องเนาะสำหรับทางบูเชียงนี่ก็ผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีเนาะแต่ว่าในการที่เราพูดคุยกันเนี่ย อาโมเชีงว่าเป็นทูไซพี่น้องรูปน้ากันพี่น้องหรืว่าโมเชีงนี่จะท้ายถึงดีบอสพี่น้องเนาะสหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะโมเชีงก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีกันเน้อสุขสุขสุคนเน้อพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามเลยกับฮับส้มพี่น้องไอติบของยเชียงตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะช่วงคำคำลึกลึกลื่นลื่นนี่แหละพี่น้องเนาะไปมาพบมาเจอกันในคลิปหน้าของโมเชียงอีกต่อไปพี่น้องสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเด้อสูขๆุขสุขคนเด้อพี่น้องเนาะ 好吧，